ดีเนี่ยให้มาถึง สี่ ลิตรครึ่งครับ แล้วก็ถังน้ำเสีย สี่ ลิตร โอ้โห เรียกว่าสามารถหมุนวนเติมน้ำแล้วก็วิ่งไปถูพื้น แล้วก็กลับเข้ามาซักล้างแผ่นม็อบนะครับ แล้วก็เก็บน้ำเสียไว้ในตัวใช้ได้นานกว่าที่คุณจะต้องมาเคลียร์ในชุดน้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย มันเลยทำให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้เนี่ยใช้งานได้แบบว่ายาวๆอ่ะ คุณปล่อยเขาทำงานไปเลย แล้วพอถังน้ำเต็มหรือถังน้ำดีหมด คุณค่อยมาเติม เอาถังน้ำเสียไปทิ้ง แค่นั้นเองครับ มันเพิ่มความจุขึ้นมาเนี่ยมันทำให้คุณทิ้งเครื่องนี้ไว้ให้ทำงานด้วยตัวเขาเองเนี่ยได้นานยิ่งขึ้น ถังน้ำดีเนี่ยถ้าเทียบกับปริมาณน้ำที่เขาต้องใช้ในม็อบของเขานะครับ สี่ ลิตรครึ่งเนี่ยสามารถทำให้ม็อบเนี่ยถูพื้นได้กว้างถึงพื้นที่ ห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ บ้านเดียวขนาดกลางๆโดยทั่วไปก็น่าจะสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ตารางเมตรใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยโอ้โหถังน้ำดีของเขาเนี่ยสามารถความจุเพียงพอที่จะถูบ้านได้หลายรอบเลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆครับ ผมทราบมาว่า Dreame เนี่ยเขามีชุดอุปกรณ์เสริมนะครับ ถ้าหากคุณอยากจะแบบ worry free เลยไม่ต้องดูแลเลย no maintenance เลยนะ <laughs> คุณสามารถซื้อชุดอุปกรณ์เสริมสำหรับชุดเติมน้ำและทำน้ำทิ้งได้ เขาจะเป็นชุดอุปกรณ์เสริมที่ต่อเป็นสายยางน้ำมา